คาร์ล จุง เป็นจิตแพทย์ชาวสวิส และเป็นผู้ก่อตั้งสิ่งที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่า จิตวิทยาเชิงวิเคราะห์ เขาเกิดในปี 1875 และเริ่มต้นอาชีพ โดยทำงานใกล้ชิดกับซิกมุนด์ ฟรอยด์ผู้ก่อตั้งจิตวิเคราะห์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป จุงเลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไป ในขณะที่ฟรอยด์เชื่อว่า พฤติกรรมส่วนใหญ่ของเรามาจากความปรารถนาแอบแฝง โดยเฉพาะเรื่องทางเพศ จุงกลับเห็นว่าจิตใจลึกซึ้งกว่านั้น เขาเชื่อว่าการเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง เราต้องมองว่าใจของเราถูกสร้างขึ้นอย่างไร ซึ่งเขาเรียกว่า จิตวิญญาณ หรือไซคี ชั้นบนสุด คือจิตสำนึก ความคิด ความรู้สึก และการตัดสินใจในชีวิตประจำวันของคุณ ใต้ลงไปคือจิตไร้สำนึกส่วนบุคคล ความทรงจำ อารมณ์ และประสบการณ์ที่คุณลืมไป หรือผลักไสออก แต่ยังคงส่งผลต่อการใช้ชีวิตของคุณ และลึกลงไปอีก คือสิ่งที่จุงเรียกว่า จิตไร้สำนึกร่วม หรือ collective unconscious สิ่งนี้ไม่ได้ถูกกำหนดโดยชีวิตส่วนตัวของคุณ แต่เกิดจากประวัติศาสตร์ร่วมของมนุษยชาติทั้งหมด ภายในจิตไร้สำนึกร่วมนี้ มีรูปแบบสากลที่เรียกว่า archetype เช่นวีรบุรุษ แม่ ผู้เฒ่าผู้ชาญฉลาด หรือคนเจ้าเล่ห์ ตัวละครเหล่านี้เราจะเห็นในตำนานและเรื่องเล่าข้ามวัฒนธรรม และจุงเชื่อว่าพวกมันก็อยู่ภายในตัวเราทุกคนในฐานะความเป็นไปได้ จุงยังพูดถึงบุคลิกภาพภายนอก หรือ persona คือหน้ากากที่เราใส่เพื่อให้เข้ากับโลก เป็นวิธีที่เราแสดงตัวในที่สาธารณะ ที่ทำงาน หรือรอบคนที่เราต้องการสร้างความประทับใจ แต่เบื้องหลังหน้ากากนั้นมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ สิ่งที่เรามักหลีกเลี่ยง เขาเรียกสิ่งนี้ว่า เงามืด คือส่วนมืดของตัวเราที่ถูกบอกว่า ห้ามแสดงออก อาจเป็นความโกรธ ความกลัว ความอิจฉา หรือแม้แต่คุณสมบัติ อย่างความทะเยอทะยานหรือความปรารถนา หลายส่วนเหล่านี้ถูกผลักออกตั้งแต่ตอนเราเป็นเด็ก ไม่ได้เพราะมันไม่ดี แต่เพราะโลกบอกว่ามันไม่เหมาะสม แต่การซ่อนมันไม่ได้ทำให้มันหายไป มันยังคงอยู่ภายในเรา และถ้าเราไม่เผชิญหน้ากับมัน มันสามารถกำหนดชีวิตเราอยู่เบื้องหลังได้ จุงเชื่อว่าการเติบโตในฐานะคน เราต้องหันหน้าและเผชิญกับเงามืดของตัวเอง เราต้องเข้าใจมัน ยอมรับมัน และค่อยๆนำมันออกสู่แสง นั่นคือสิ่งที่เขาเรียกว่า การทำงานกับเงามืด มันไม่ใช่การทำให้ตัวเองสมบูรณ์แบบ แต่คือการทำให้ตัวเองครบถ้วน ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปทีละขั้นตอนในการทำงานกับเงามืด เพื่อให้คุณเผชิญกับด้านมืดของตัวเอง ไม่ใช่เพื่อซ่อมตัวเอง แต่เพื่อรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง ขั้นตอนที่ 1 ระบุเงามืดของคุณ จุงกล่าวว่า จนกว่าคุณจะทำให้สิ่งที่อยู่ในจิตไร้สำนึก กลายเป็นจิตสำนึก มันจะกำหนดชีวิตคุณ และคุณจะเรียกมันว่า ชะตา ดังที่เราเพิ่งเรียนรู้ เงามืดคือส่วนของคุณที่คุณมักเพิกเฉย หรือปฏิเสธ มันรวมถึงคุณสมบัติที่คุณอับอาย สิ่งที่คุณไม่อยากให้คนอื่นเห็น หรือส่วนของตัวคุณที่ถูกบอกว่าผิด หรือไม่ดี เช่นความโกรธ ความอิจฉา ความเห็นแก่ตัว หรือความไม่มั่นคง แต่เงามืดไม่ได้มีเพียงสิ่งลบ มันยังรวมถึงความละเอียดอ่อน ความคิดสร้างสรรค์ หรือความต้องการความรัก สิ่งเหล่านี้อาจถูกปฏิเสธ หรือกดทับเมื่อคุณเติบโต เมื่อคุณซ่อนส่วนเหล่านี้ของตัวเอง มันไม่ได้หายไป มันเพียงเลื่อนไปอยู่เบื้องหลัง ในจิตไร้สำนึก แล้วเริ่มแสดงออกในรูปแบบอื่น คุณอาจมองเห็นว่าตัวเองถูกกระตุ้นได้ง่าย โต้ตอบเกินเหตุ ตัดสินคนอื่นอย่างรุนแรง หรือรู้สึกป้องกันตัวโดยไม่รู้สาเหตุ หนึ่งในวิธีที่เงามืดแสดงออกบ่อยที่สุด คือการฉาย ซึ่งหมายถึง คุณเห็นสิ่งในผู้อื่นที่คุณไม่อยากเห็นในตัวเอง เช่น ถ้าคุณหงุดหงิดกับคนที่ชอบอวดโอ้ มันอาจเป็นเพราะคุณเก็บความต้องการที่จะถูกมองหรือชื่นชมไว้ หรือถ้าความขี้เกียจของใครบางคนทำให้คุณหงุดหงิด อาจเป็นเพราะคุณกลัวว่าตัวเองจะขี้เกียจหรือไม่ผลิตผล วิธีที่ดีเพื่อสังเกตเงามืด คือให้สังเกตสิ่งที่รบกวน หรือกระตุ้นคุณในผู้อื่น ถามตัวเองว่าทำไมฉันตัดสินคนนี้ มีส่วนในของฉันที่เหมือนเขาไหม แม้ว่าฉันไม่อยากยอมรับ อีกวิธีที่ช่วยได้คือ จินตนาการถึงพาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์ที่เขียนว่า สิ่งที่แย่ที่สุดเกี่ยวกับคุณ จะมีอะไรบ้าง คุณอาจอายถ้าให้คนอื่นอ่าน อาจเขียนว่า คุณเห็นแก่ตัว ไม่มั่นคง ปลอม ขี้เกียจ หรือขาดความมั่นคง สิ่งที่คุณนึกออกนั่นแหละคือส่วนหนึ่งของเงามืดของคุณ และยิ่งมันรบกวนคุณเท่าใด ก็ยิ่งสำคัญเท่านั้นที่คุณต้องเผชิญหน้าอย่างซื่อสัตย์ จุงยังเชื่อว่า ความฝันของคุณสามารถเปิดเผยเงามืดได้ เนื่องจากเงามืดอยู่ในจิตไร้สำนึก มักปรากฏในฝันในรูปแบบสัญลักษณ์ เป็นคนแปลกหน้า ตัวดำ หรือสิ่งที่ดูน่ากลัว หรือสิ่งบางอย่างที่ไม่คุ้นเคย ถ้าฝันรู้สึกรุนแรงหรือทำให้คุณไม่สบายใจ มันอาจพยายามบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ ถามตัวเองว่า ภาพนี้กำลังบอกอะไรเกี่ยวกับฉัน วิธีง่ายๆ แต่ทรงพลังที่จะเริ่มต้นงานนี้คือการจดบันทึกเงามืด ทุกวันจดลงไปว่าช่วงเวลาไหนที่คุณตอบสนองอย่างรุนแรง เวลาที่คุณรู้สึกเจ็บช้ำ อิจฉา โกรธ หรือวิจารณ์ผู้อื่น จากนั้นถามตัวเองว่า เกิดอะไรขึ้น ฉันรู้สึกอารมณ์อะไร ทำไมเรื่องนี้ถึงมีผลกับฉันมาก ส่วนไหนของฉันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ในตอนแรกคำตอบของคุณอาจตื้น หรือสับสน แต่ยิ่งคุณเขียนมากเท่าไหร่ สิ่งต่างๆก็จะชัดเจนมากขึ้น คุณเริ่มสังเกตรูปแบบต่างๆ และเริ่มเข้าใจว่าส่วนไหนของตัวเองที่คุณผลักออก และเมื่อเวลาผ่านไป ส่วนเหล่านั้นก็ไม่รู้สึกน่ากลัวอีกต่อไป เมื่อคุณเห็นเงามืดของตัวเองอย่างชัดเจนแล้ว คุณก็สามารถทำงานกับมันแทนที่จะวิ่งหนี มันไม่ใช่เรื่องของการซ่อมตัวเอง แต่คือการเข้าใจตัวเองอย่างเต็มที่ นั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของการเติบโตอย่างแท้จริง ขั้นตอนที่ 2 ยอมรับด้านมืดของตัวเองโดยไม่ตัดสิน ตามคำกล่าวของคาร์ล จุง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ การยอมรับตัวเองอย่างสมบูรณ์ เมื่อคุณเริ่มเห็นส่วนที่ซ่อนอยู่ของตัวเอง ความอิจฉา ความโกรธ ความภูมิใจ ความไม่มั่นคง ขั้นตอนต่อไปคือการยอมรับมัน และนี่คือจุดที่หลายคนติดขัด ตั้งแต่เด็กเราถูกสอนให้แสดงเฉพาะด้านดี เป็นมิตร มั่นใจ ใจดี อย่าโกรธ อย่าเห็นแก่ตัว อย่าแสดงความอ่อนแอ ข้อความเหล่านี้มาจากทุกที่ เพื่อน ครอบครัว โรงเรียน ศาสนา สังคม ดังนั้นจึงเข้าใจได้ว่าทันทีที่เราสังเกตเห็นบางสิ่งมืดในตัวเรา สัญชาตญาณแรกของเราคือการผลักมันออกหรือซ่อนมัน แต่จุงเชื่อต่างออกไป เขาเชื่อว่าการเยียวยาที่แท้จริง เริ่มไม่ใช่ด้วยการวิ่งหนีจากเงามืด แต่ด้วยการหันหน้าเข้าหามันด้วยความซื่อสัตย์ ส่วนที่ไม่สบายใจเหล่านั้น สิ่งที่คุณถูกบอกห้ามแสดงออก ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของคุณ และถ้าไม่มีพวกมัน คุณจะรู้สึกว่าสิ่งบางอย่างขาดหายไป เพื่อที่จะครบถ้วน คุณต้องเลิกทำเป็นว่าเงามืดของคุณไม่มีอยู่จริง ดังนั้น ถ้าคุณสังเกตว่าคุณรู้สึกอิจฉา โกรธ หรือขาดความมั่นคง มันโอเค ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนไม่ดี มันเพียงหมายถึงว่าคุณเป็นมนุษย์ จุงกล่าวว่าเงามืดของคุณ ไม่ใช่ศัตรู มันคือส่วนหนึ่งของคุณที่รอให้ถูกเห็น ถูกฟัง และเข้าใจ วิธีง่ายๆ เพื่อจะเริ่มต้นยอมรับมันคือ การเขียนจดหมายถึงเงามืดของคุณ เขียนเหมือนคุณกำลังพูดกับเพื่อน ด้วยความอ่อนโยนไม่ตัดสิน คุณอาจเขียนประมาณว่า ฉันเห็นเธอ ฉันรู้ว่าเธอรู้สึกไม่มั่นคงบางครั้ง
ฉันรู้ว่าคุณโกรธ ฉันรู้ว่าคุณอยากถูกมองเห็น และนั่นโอเคแล้ว คุณไม่ต้องซ่อนตัวอีกต่อไป ให้คำพูดของคุณเป็นจริง อย่าพยายามแก้ไขอะไร หรือทำให้มันดูดี แค่ปล่อยให้มันไหล ปล่อยให้ความจริงปรากฏ และเมื่อคุณเขียนเสร็จ ให้ใช้เวลาสักครู่เพื่ออ่านสิ่งที่คุณเขียน ไม่ใช่ด้วยความอับอาย แต่ด้วยความเมตตา คุณไม่ได้เขียนสิ่งนี้เพื่อแก้ไขเงามืดของตัวเอง คุณเขียนเพื่อเข้าใจมัน และความเข้าใจนี้คือสิ่งที่สร้างพื้นที่สำหรับการเยียวยา ขั้นตอนนี้อาจดูเหมือนไม่สำคัญในการเดินทาง แต่การยอมรับเงามืดของตัวเองจริง ๆ เป็นหนึ่งในสิ่งที่ยากที่สุด ในความเป็นจริง มันยังเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทรงพลังที่สุดด้วย เพราะเมื่อคุณเผชิญหน้ากับส่วนที่ซ่อนเหล่านี้ของตัวเอง โดยไม่อับอาย พวกมันจะเริ่มสูญเสียอำนาจเหนือคุณ ไม่มีอะไรเหลือให้ซ่อน ไม่มีอะไรเหลือให้กลัว และในพื้นที่นั้น คุณจะสามารถเป็นตัวเองโดยไม่รู้สึกผิด ขั้นตอนที่ 3 ติดตามต้นกำเนิด ตามการกล่าวของคาร์ล จุง ด้านมืดของเราถูกสร้างขึ้นในทันทีที่เราถูกบอกว่า ส่วนใดส่วนหนึ่งของเราไม่โอเค จุงและฟลอยด์ได้ต่างเชื่อว่า ช่วงวัยเด็กเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของชีวิต มันคือช่วงที่เราเริ่มเข้าใจโลก และสำคัญกว่านั้นคือช่วงที่เราเริ่มเข้าใจตัวเอง ฟลอยด์เคยกล่าวว่า เด็กคือพ่อของผู้ใหญ่ หมายถึงว่าคนที่เราเติบโตขึ้นมา จะถูกกำหนดโดยตัวตนที่เราเป็นในวัยเด็ก พวกเขายังเชื่อว่าปัญหาหลายอย่างที่เราพบเมื่อเป็นผู้ใหญ่มาจากช่วงวัยนั้น ความกลัวที่เราถือครอง ส่วนของตัวเองที่พยายามซ่อนไว้ ส่วนใหญ่เริ่มต้นตั้งแต่เด็ก นั่นคือเหตุผลว่าถ้าคุณต้องการเข้าใจเงามืดของตัวเอง ส่วนที่ซ่อนหรือถูกปฏิเสธของตัวเอง คุณต้องย้อนกลับไปดูอดีต คุณต้องย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้น ลองคิดดูอาจเป็นตอนที่คุณยังเด็ก คุณถูกบอกว่าอย่าร้องไห้ ดังนั้นคุณจึงเรียนรู้ที่จะเก็บความรู้สึกไว้กับตัวเอง หรือบางทีมีใครล้อเลียนคุณว่าคุณอ่อนไหวเกินไป เงียบเกินไป หรือขี้เล่นเกินไป และคุณจึงตัดสินใจซ่อนส่วนเหล่านั้นของตัวเอง เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกทำร้าย นี่คือวิธีที่เงามืดเริ่มต้น คุณไม่ได้ทำอะไรผิด คุณแค่พยายามปกป้องตัวเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไป การซ่อนนี้กลายเป็นนิสัย และเมื่อคุณเติบโต ส่วนที่ซ่อนนั้นไม่ได้หายไป มันอยู่กับคุณ เงียบๆ กำหนดการตัดสินใจ ความคิด และการมองตัวเองของคุณ จุงเชื่อว่าการเยียวยาเริ่มต้นเมื่อเราหยุดซ่อนส่วนเหล่านี้ และเริ่มยอมรับมัน และเพื่อทำเช่นนั้น เราต้องติดตามกลับไปยังแหล่งกำเนิด ถามตัวเองอย่างอ่อนโยนว่า ครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าส่วนนี้ของฉันไม่โอเคคือเมื่อใด ใครเป็นคนบอกฉัน ฉันรู้สึกอย่างไรตอนนั้น และบางทีสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทำไมฉันถึงเลือกที่จะซ่อนมัน คำถามเหล่านี้อาจรู้สึกหนักหน่วง แต่ช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องราวของตัวเอง และเมื่อคุณเข้าใจแล้ว คุณสามารถเริ่มเปลี่ยนมันได้ เมื่อคุณเห็นอย่างชัดเจนว่าทำไมคุณถึงซ่อน คุณก็จะเห็นว่าคุณไม่จำเป็นต้องซ่อนต่อไป คุณเริ่มรู้สึกเบาขึ้นเล็กน้อย เริ่มเชื่อมั่นตัวเองมากขึ้น และค่อยๆ กลายเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่เพียงแค่เวอร์ชั่นที่โลกต้องการให้คุณเป็น ดังนั้น ถ้าคุณอยู่ในเส้นทางการเยียวยา เริ่มต้นด้วยการมองย้อนกลับไป และอย่ามองย้อนกลับไปด้วยความโกรธ ทำอย่างอ่อนโยน ซื่อสัตย์ เพราะเรื่องราวของเงามืดของคุณไม่ได้เริ่มต้นวันนี้ แต่เรื่องราวแห่งเสรีภาพของคุณสามารถเริ่มต้นได้ ขั้นตอนที่ 4 สร้างบทสนทนากับเงามืด จุงเคยเขียนว่าการเผชิญหน้ากับเงามืดของตัวเอง คือการแสดงให้พวกมันเห็นแสงสว่างของพวกมันเอง ตอนนี้คุณเริ่มเห็นเงามืดของตัวเอง และเริ่มยอมรับมัน ขั้นตอนต่อไปคือการพูดคุยกับมัน จุงเรียกกระบวนการนี้ว่า จินตนาการเชิงรุก เป็นฝึกหัดสั้นๆ ที่คุณพูดคุยกับจิตไร้สำนึกของตัวเองอย่างมีสติ โดยเฉพาะส่วนที่ปกติแล้วเงียบไป จุงไม่เชื่อว่าเงามืดเป็นเพียงมุมมืดของบุคลิกภาพที่เงียบสงบ เขาเชื่อว่ามันมีสิ่งที่ต้องพูด มันอยากให้ถูกรับฟัง มันอยากให้ถูกมองเห็น และที่สำคัญที่สุด มันอยากให้รับการเข้าใจ ลองคิดดู ความโกรธที่คุณกดทับไว้ อาจพยายามปกป้องคุณอยู่ ความอิจฉาที่คุณรู้สึก อาจกำลังแสดงให้เห็นสิ่งที่คุณแอบปรารถนา แม้แต่ความกลัว แม้ว่าจะไม่สบายใจ ก็อาจปรากฏเพื่อปกป้องคุณ ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้ทำงานต่อต้านคุณ บางทีพวกมันกำลังพยายามช่วยคุณ แต่วิธีเดียวที่จะเข้าใจมันคือ ฟังและแทนที่จะผลักมันออก แล้วทำอย่างไร เริ่มจากหาที่ที่เงียบสงบ นั่งลง หลับตา และหายใจช้าๆ ลึกๆสัก2-3ครั้ง จากนั้นจินตนาการเงามืดของคุณเป็นบุคคลบุคคลหนึ่ง มันไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณ มันอาจปรากฏเป็นคนแปลกหน้า เด็ก สัตว์ หรือแม้แต่เป็นรูปร่างคลุมเครือ ไม่ว่ามันจะปรากฏอย่างไร ปล่อยให้มันปรากฏ อย่าคิดมาก จากนั้นเข้าไปหาภาพนี้อย่างอ่อนโยน เหมือนคุณกำลังเจอเพื่อนเก่า ถามคำถามง่ายๆ เช่น คุณพยายามปกป้องฉันจากอะไร หรือคุณอยากให้ฉันรู้สิ่งใด แล้วฟัง อย่าเร่งหรือพยายามบังคับให้ตอบ เงามืดของคุณอาจตอบด้วยคำพูด หรืออาจตอบด้วยความรู้สึก ความทรงจำหรือภาพในจินตภัณฑ์ ไม่ว่ามันจะมาอย่างไร เพียงแค่สังเกต ยกตัวอย่างเช่น ผู้ชายคนหนึ่งจินตนาการว่าเงามืดของเขาเป็นเวอร์ชั่นที่เหนื่อยล้าและขมขื่นของตัวเอง นั่งอยู่ในห้องมืด เมื่อเขาถามว่ามันต้องการอะไร เขาก็รู้สึกเศร้าอย่างลึกซึ้ง ในช่วงเวลาที่เงียบสงบ เขาเริ่มตระหนักว่าความโกรธของเขาไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นจริง ๆ แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับระยะเวลาที่เขาเพิกเฉยต่อความต้องการของตัวเอง ความเข้าใจนั้นไม่ได้มาจากการคิด แต่มาจากการฟัง และหากไม่มีอะไรเกิดขึ้นทันที มันก็ไม่เป็นไร โลกภายในไม่ได้เปิดตามคำสั่ง จงอดทน นั่ง หายใจ และเปิดใจ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ อย่าวิจารณ์สิ่งที่เกิดขึ้น อย่าพยายามแก้ไขเงามืดของคุณ อย่าทะเลาะกับมัน แค่ให้มันมีพื้นที่อยู่ ให้มันพูด
เพราะยิ่งคุณฟังโดยไม่กลัว โดยไม่อับอาย เงามืดของคุณก็จะเริ่มเชื่อใจคุณมากขึ้น และสิ่งที่มันแบ่งปันอาจทำให้คุณประหลาดใจ มันอาจบอกคุณว่าคุณยังเจ็บปวดอยู่ตรงไหน มันอาจอธิบายรูปแบบที่เกิดซ้ำในชีวิตของคุณ หรือมันอาจแค่ต้องการให้ถูกเห็นเพียงครั้งเดียว ขั้นตอนนี้สำคัญมากในการทำงานกับเงามืด มันไม่ใช่แค่รู้ว่าเงามืดมีอยู่ แต่คือการเข้าใจว่ามันรู้สึกอย่างไร ต้องการอะไร และทำไมมันถึงซ่อนตัวมานาน
เมื่อคุณสามารถนั่งกับเงามืดและฟังอย่างแท้จริง คุณเริ่มสร้างความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์มากขึ้น มีความเมตตามากขึ้น และครบถ้วนมากขึ้นกับตัวเอง นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยาอย่างแท้จริง ไม่ใช่การต่อสู้กับเงามืด แต่คือการให้มันมีเสียง ขั้นตอนที่ 5 รวมเงามืดเข้ากับตัวเอง ในคำคมสุดท้ายจากจุงสำหรับวิดีโอนี้ เขากล่าวว่า คนเราไม่กลายเป็นผู้รู้แจ้งด้วยการจินตนาการถึงรูปของแสง แต่ด้วยการทำให้ความมืดกลายเป็นจิตสำนึก นี่คือขั้นตอนสุดท้าย และอาจสำคัญที่สุดในการเดินทางภายในของคุณ การเรียนรู้ที่จะอยู่กับส่วนของตัวเองที่คุณเคยซ่อน ไม่ใช่แค่สังเกตหรือยอมรับ แต่คือการหาวิธีใช้พลังของมันอย่างเหมาะสม เงามืดของคุณเหมือนส่วนหนึ่งของตัวคุณที่ถูกเนรเทศไปนาน อาจจะดังเกินไป อ่อนไหวเกินไป หรือกล้าหาญเกินไปสำหรับคนอื่นที่จะยอมรับ แต่ส่วนนี้ยังมีพลังที่คุณสามารถนำมาใช้ และเมื่อคุณนำมันออกสู่แสง มันอาจกลายเป็นหนึ่งในของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ ยกตัวอย่างเช่น ความโกรธ บางทีคุณอาจเรียนรู้ว่าความโกรธไม่ดีจึงฝังมันไว้ แต่ความโกรธสามารถเป็นสัญญาณว่ามีสิ่งที่คุณจริง ๆ ให้ความสำคัญ แทนที่จะระเบิดออกหรือเก็บไว้กับตัวเอง คุณสามารถใช้พลังนั้นเพื่อพูดความจริงกำหนดขอบเขตที่ชัดเจน หรือยืนหยัดเพื่อคนอื่น หรือเพื่อคุณเอง นั่นคือช่วงเวลาที่ความโกรธกลายเป็นพลัง หรือบางทีคุณรู้สึกอิจฉา และพยายามผลักมันออก แต่ความอิจฉาสามารถบอกคุณได้ว่า คุณต้องการอะไรจริง ๆ บางทีคุณอยากถูกเห็น ได้รับคุณค่าหรือเติบโต แทนที่จะติดอยู่กับความอิจฉา คุณสามารถใช้พลังนั้นเพื่อทำสิ่งต่างๆ ก้าวไปข้างหน้า และมุ่งสู่สิ่งที่สำคัญจริง ๆสำหรับคุณ จุงเชื่อว่าเราจะเริ่มมีชีวิตอย่างเต็มที่มากขึ้น เมื่อเราหยุดซ่อนส่วนของตัวเอง เมื่อเราถอดหน้ากากและปล่อยให้ตัวเองเป็นจริง ทั้งด้านสว่างและด้านมืด ไม่มีอะไรน่าอับอายในการเป็นมนุษย์ บางทีคุณอาจหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ขั้นตอนเล็กๆ ขั้นตอนแรกอาจเป็นแค่การพูดว่า ฉันเห็นต่างนะ ในการสนทนาแบบสงบ คุณไม่ได้พยายามโต้แย้ง เพียงแค่ซื่อสัตย์ มันอาจรู้สึกแปลกในตอนแรก แต่ไม่เป็นไร สิ่งสำคัญคือ คุณปล่อยให้เสียงเล็กๆ ภายในของคุณพูด หรือบางทีคุณอาจเคยเล่นอย่างปลอดภัยเสมอ แต่มีส่วนกล้าหาญรออยู่ ลองแชร์สิ่งที่คุณสร้างขึ้น ลองขอสิ่งที่คุณต้องการ หรือทำสิ่งใหม่ ความกล้านั้นไม่ผิด มันเพียงแค่ต้องการการอนุญาตจากคุณ ถ้าเงามืดของคุณรวมถึงนิสัยอย่างการควบคุม หรือชักชงผู้อื่น นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนไม่ดี มันแค่หมายความว่าคุณสามารถเรียนรู้ที่จะใช้พลังนั้นในทางที่ดีกว่า เช่น การตระหนักถึงอารมณ์ตัวเองมากขึ้น หรือรู้วิธีจัดการบทสนทนาที่ยากด้วยความระมัดระวัง
และถ้าคุณมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเป็นผู้นำ นั่นก็ไม่ใช่ข้อบกพร่อง คุณยังสามารถเป็นผู้นำได้ ด้วยหัวใจไม่ใช่อัตตา ด้วยความใส่ใจไม่ใช่การควบคุม พลังเดียวกันนี้ ถ้าใช้ฉลาดก็กลายเป็นของขวัญ จุดสำคัญไม่ใช่การแสดงเงามืดโดยไม่ระมัดระวัง แต่คือการทำงานกับมัน ค่อยๆ และด้วยความตระหนักรู้ นั่นคือความหมายของการรวมตัวเข้ากับตัวเอง ไม่ใช่แค่เข้าใจเงามืดในจิตใจ แต่คือการหาวิธีที่ดีและปลอดภัยให้มันปรากฏในชีวิตจริง คุณไม่ได้ครบถ้วนโดยการเป็นใครอีกคน คุณครบถ้วนโดยการเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณมากขึ้น ถ้าคุณสนุกกับวิดีโอนี้ อย่าลืมเช็ค playlist ปรัชญาเพื่อชีวิตของเรา และสำหรับวิดีโอเพิ่มเติมที่จะช่วยคุณหาความสำเร็จ และความสุขผ่านปรัชญาที่งดงาม อย่าลืมกดติดตาม ขอบคุณมากที่รับชม